วันนี้เขาอยู่กับเราครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับคุณปิ่นกมลเรืองเดชครับ ผลงานมีชื่อว่า แผ่นหลังคาเปลี่ยนสีได้จากขยะที่นอนสปริงนะครับ นี่ครับ แผ่นหลังคาเปลี่ยนสีได้จากขยะที่นอนสปริงครับ อายุ สิบหก ปีเท่านั้นเองครับ นี่เป็นขาใหญ่ของวงการด้วยครับเรียนเชิญครับ
โอเคครับขอขอเรียกน้องก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยว
ฮะ
นะฮะชื่นชมมากเลยนะครับ เป็น
ครับ
แต่พวกพี่ๆฟังกันก็ยัง <laughs> ห้าห้าห้านาทีแรกเนี่ย เราหันมามองหน้ากันแล้วน้องพูดอะไรสูงดี
เชิญดรณัฐกิจตั้งพูลสินธนาครับ
ครับ ก็ก็ขอขอชื่นชมนะฮะอายุ สิบหก เองคิดได้ขนาดนี้นี่นะฮะตอนผมอายุ สิบหก นี่ยังวิ่งไล่จับอะไรอยู่เลย
อ๋อนี่นี่ นี่นี่ เชิญครับ คุณน้าบุษบาเชิญหน่อยไหมฮะ เอา
ก็อย่างที่ท่านกรรมการท่านอื่นบอกกันนะคะว่าอายุนิดเดียวเองแต่ว่าโอ้โหไปไกลมากนะคะ
พี่พี่จำชื่อน้องไม่ได้นะครับ แต่พี่รู้สึกว่า
ปิ่นกมลฮะ
น้องน้องปิ่นกมลแต่ขออนุญาตเรียกว่าคุณหนุ่ยพงสุขจูเนียร์แล้วกัน รู้สึกว่าเจอคู่แข่งแล้วนะครับ
ขอบคุณ
ครับผม
น้องเหนื่อยไหมครับ
<laughs>
จะถามถาม
ก็พยายามให้เต็มที่
ครับ
ด้วยการที่เราเป็นบริษัทที่เริ่มใหม่นะครับ ซึ่งซึ่งต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่ที่เล็กนะครับ เปรียบเทียบกับบริษัทใหญ่ที่ทำในเรื่องของหลังคาอยู่แล้ว เราจะ สู้เขาได้ไงครับในในเมื่อบริษัทใหญ่เองเนี่ยก็มีทั้งงบประมาณในเรื่องของการตลาดมีทุกอย่างเลยในการที่จะ
ใช่
ผมถึงเน้นที่ตลาดการส่งออกก่อนครับ โดยกระแสรายได้ใน หก เดือนแรกเนี่ยผมจะทำตามสัญญา Asian Pacific Joint Venture ก่อน
โอ้โห
และในระยะ หก เดือนแรกเนี่ยจะไม่แปลกใจเลย ถ้าจะมีคนไทยหิ้วกระเบื้องหลังคามาแล้วบอกนี่กระเบื้องหลังคาเปลี่ยนสีได้จากเมืองนอกนะ
อ่า
เราไปเอามานะ จริง ๆ แล้วคนไทยเด็กไทยนี่แหละครับในการคนผลิตขึ้นมาถึง หก เดือนหลังผมที่จะเริ่ม present ขึ้นมาไงครับ
โอ้โหนี่นี่นี่ มีเสียงปรบมือลั่นออกมาเลยทีเดียวมันมันโดนใจมากนี่แหละเด็กไทยผลิตขึ้นมาโดนหลอกแล้วล่ะเป็นหิ้วมาถูกไหมอารมณ์อย่างนั้น จากเพชรเพชรบุรีด้วย
ใช่
นี่
ไหมล่ะครับว่าคนงานผมสุดยอดจริงๆ Color Change Color Rich หลังคาเปลี่ยนสีหลังคาพารวย ขอบคุณครับ
และนี่คือปิ่นกมลเรืองเดชครับ
หรือผลงานแผ่นหลังคาเปลี่ยนสีได้จากขยะที่นอนสปริงค่ะที่เห็นอยู่นี้เลยนะคะ ซึ่งมีความสามารถในการดูดซับความร้อน สะท้อนแสงแดดค่ะ ลดการใช้พลังงานภายในบ้าน รวมไปถึงยังช่วยลดปัญหามลภาวะด้านขยะอีกด้วยล่ะค่ะ
หลังคาเปลี่ยนสีได้จากขยะที่นอนสปริงครับหรือชื่อทางธุรกิจคือนวัตกรรมวัสดุมุงหลังคาฉลากเขียวเปลี่ยนสีได้จากวัสดุเหลือใช้เพื่อชุมชนครับตัวนี้มีประโยชน์ยังไงก็คือเราใช้หลักการสีที่แตกต่างกันครับมีความสามารถในการดูดซับและสะท้อนแสงแดดที่แตกต่างกันช่วยรักษาอุณหภูมิครับและอย่างหนึงคือมันเป็นสารสินค้าครับที่มาจากวัสดุเหลือใช้และช่วยเหลือชุมชนได้อย่างต่อเนื่องและก็ยั่งยืนด้วยครับแล้วก็ประหยัดพลังงานภายในฟ้าได้แล้วก็ประหยัดพลังงานภายในบ้าน
ต้องเถียงกัน Idea Store วันนี้ขอเสนอแผ่นหลังคาเปลี่ยนสีได้จากที่นอนสปริง ไอเดียจากโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรี แผ่นวัสดุโพลิเมอร์ที่จะทำให้ชีวิตคุณมีสีสันในทุกๆวัน จากแผ่นรองที่นอนสปริงที่มีคุณสมบัติกันความร้อนนำมาเคลือบเรซินทำให้เกิดกระบวนการเปลี่ยนสีไปตามอุณหภูมิที่เปลี่ยนไป ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม และยังสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่น นับว่ามีประโยชน์เย็นสบาย แถมไม่เหมือนใครด้วย
ลิชชี่เป็นเด็กที่น่ารักนะคะ เป็นเด็กที่มีความคิดที่เกินกว่าที่เด็กในในวัยของเขา แล้วก็เป็นเด็กที่มีความกตัญญูกับพ่อแม่นะคะ ก็คือว่าคอยดูแลครอบครัวอย่างดี เป็นเรียกว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เป็นเด็กที่มีความอ่อนน้อม ซึ่งเป็นถือว่าเป็นในวัฒนธรรมของไทยเราเนี่ย เราคิดว่าเด็กที่ไม่ว่าจะถึงแม้จะเก่งก็ตาม แต่ว่าก็ต้องมีความเป็นไทยอยู่ในตัวก็คือความน่ารักอยู่ในตัวก็คือความอ่อนน้อมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือก็อยากจะให้น้องเป็นเก็บสิ่งดีๆนี้เอาไว้เพื่อเป็นสีของตัวเองแล้วก็เป็นสีของครอบครัว